เห็นว่าเขาเลี้ยงมาตั้ง7 เดือนเนี่ยตัวเล็กๆแล้วเขารู้ไหมว่าวันนี้เราจะมากินหมูเขา
โอ้ย
ไปเจอหมูป่าจริงๆในแบบในป่าจริงๆอ่ะวิ่งชนขาหักเลย
แล้วถ้าเราโดดหลบล่ะครับ
ก็เก่งครับ ไปแล้วพี่ โคตรเร็วโคตรเร็วพี่คือมันมีวิธีการจับหมูป่าแบบสูตรของผมเลยง่าย
ยังไงครับ
ยังไงครับ
มากๆใช่ครับพี่เราคุยกันกับเขาก่อน ไม่ตอบพี่อันนี้คือฟอเรนป่ะพี่
โอ้ยโอ้
โอ้โหแรงเยอะมาก
ย มันต้อง
ความรักก็เหมือนหมูป่าไม่ต้องรีบหาเดี๋ยวมันก็มาเอง ลงได้เลยนี่แหละ
ใช่ครับลงได้เลยครับ
โหหอมเลยอ่ะ มาพี่มาแท็ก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 เลยผม
ไอ้นี่ด้วยดิโยกด้วยดิโยกเหมือนที่พี่เขาโยกอ่ะ แต่ว่ากลิ่นหอมนะครับ
ไม่เหมือนกันอีก
นี่เอารถดู
ไม่เหมือนกันครับ
อุ้ยแต่ผักหกลงหมด
เอ้ยผู้น่ากินมากหอมมาก
เครื่องยนต์ใหม่ 150 แรงม้า แรงถึงพึ่งได้ All New Mitsubishi Triton
อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกครูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งครับผมวันนี้พอดีได้เข้ามาที่ ป่าแห่งหนึ่งนะครับผมเป็นป่าดิบชื้นของทางประเทศไทย เราจะมาจับหมูป่ากันนะครับพี่น้อง ท่านสังเกตหมูสองตัวนี้ไหมครับ
จมูกอักเสบแล้วพี่ ในที่สุดก็เข้าได้ที พี่แล้วรู้ป่ะก้มลงไปมีแต่ขี้แล้วผมก็เลยนะ เข้าเต็ม
คอสำลักแล้ว
สำลัก
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่อรุณสวัสดิ์คัรับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฮ็ดอย่างเซียนหรั่งนะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมเป็นพี่ต้าห์อู๋และพี่ออฟโรดครับผม
บ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้พามาบูพี่ปกติเคยกินหมูป่ากันไหมพี่
หมูป่าเหรอครับผมกินมาตั้งแต่เด็ก
แต่เด็กเลยอะพี่
แต่เด็กแต่น้อยแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนียวนะพี่
ผมกินอยู่บ้าง สังเกตไหมพี่ว่าจริงๆแล้วขนหมูป่าเนี่ยมันจะเป็น
มันอันนี้จำได้แม่นเลยนะครับอันนี้จำได้แม่นเลยนะถ่ายอีกรอบไหมพี่
ใช่หลอนอยู่ในมือแล้วพี่ตอนเนี้ย
อ๋อ ครับ
หมูป่าพี่หมูป่านี่เป็นหมูที่แบบแต่จริงๆอ่ะตรงนี้คือเขาเป็นฟาร์มเป็นอะไรที่เขาเลี้ยงเพราะอันนี้คือแบบในความเป็นจริงคือปกติถ้าเวลาเราไปเจอหมูป่าในป่าแบบจริงๆอ่ะพี่คืออันตรายมากๆ
ยังไงครับ มันดุมาก
จริงมัน ดูมีเขี้ยวแต่ตัวนี้ไม่เห็นมีเขี้ยวเลย
มันยังเด็กตัวเมียไหมครับ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ไทยครับสายพันธุ์ไทยแท้ก็คือถ้าเกิดว่าแบบแก่ๆขึ้นมาหรือเป็นตัวผู้ที่แบบเป็นจ่าฝูงเขาจะเริ่มมีเขี้ยวแทงขึ้นมา
หมูป่านี่น่ากลัวนะครับถ้าสมมติไปอยู่อย่าเข้าไปเล่นกับมันนะอันนี้คือนี่คือหมูเลี้ยงมันเลยเชื่อง
น่ากลัวมากๆจริงเหรอ ใช่ครับ
นี่คือเตือนคนอื่นถ้าไปเจอหมูป่าแบบไม่ใช่แบบเข้าไปเล่นทุกตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับผมถ้าเกิดไปเจอหมูป่าจริงๆในแบบในป่าจริงๆอ่ะ
มันเก่งเนาะ
วิ่งชนขาหักเลย
แล้วถ้าเราโดดหลบล่ะครับ
ก็เก่งครับ
แต่หมูป่านี่คือเขาเลี้ยงขายเป็นฟาร์มเนื้อหรืออะไรยังไง
ใช่ครับเขาก็เป็นฟาร์มเลี้ยงบางคนอาจจะซื้อไปเลี้ยงเป็นสวยงามบางคนอาจจะซื้อไปเลี้ยงแบบเพื่อแบบ ทำเนื้อทำอะไรเงี้ยพี่แต่วันนี้เราก็จะแบบ safe safe น้องพี่รักน้องครับ
รักน้อง
ใช่พี่เราก็จะถือมีดคนละเล่ม
โดยการคนละเล่มไปเฉือน
ใช่พี่เราเดินไปแทงคอเลยครับ
เออเดินไปแทง
แล้ว อันนี้เจ้าของฟาร์มเขาเลี้ยงมาด้วยความรักเลยนะ
ใช่
จริง
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเขาบอกเห็นว่าเขาเลี้ยงมาตั้ง7 เดือนเนี่ยตัวเล็กๆแล้วเขารู้ไหมว่าวันนี้เราจะมากินหมูเขา
เฮ้ย อันนี้ไม่ได้บอกก่อน
ไม่ได้บอกก่อน
เดี๋ยวหมูหายไปตัวหนึ่ง
บอกแค่ว่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายรายการเราจะมีอุ้มหมูนะแล้วก็พูดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เอ้
เขาไม่รู้ว่าเราจะมากินหมูเขานะเพราะวันนี้
ย
ใช่
ทำอาหารรายการเราเป็นทำอาหาร
เอ้ย
เขาคิดว่าเราถ่ายท่องเที่ยวไม่ใช่รายการเราทำอาหาร
ไม่ใช่ เดี๋ยวหมูหายนี่ได้แล้วได้เหยื่อของเรามาแล้วมาหาเลยโอ
นี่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  นี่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 อันนี้
้
น่ารัก
คือไม่ต้องจับยากเลยนี่
น่ารักน่าเชื่อมากเลย้
โอ ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นน่ารักจริง
เลี้ยง คอมันน่ากิน
อร่อยยังลูก
คอมันน่ากิน
ๆของมันน่าจะเหนียวน่าดูเลย
ไหนๆเราก็มาถึงแล้วพี่
ครับ
เราต้องลองทดสอบวิธีการจับหมูป่าพี่
เอามานี่นะลูกลูก
ใช่ครับ
เราเริ่ม
ฟลอเรนติโนมันตัวไหนนะฟลอเรนติโนพี่
ไม่รู้อะทุกตัวเรียกทุกคนเลยหมดอะ
เอาฟลอเรนติโนไปแล้วพี่คือมันมีวิธีการจับหมูป่าแบบสูตรของผมเลยง่าย
ยังไงครับ
ยังไงครับ
มากๆใช่ครับพี่เราคุยกันกับเขาก่อน
คุยยังไงพี่
ใช่พี่ก็คือ
ไหนขอดูตัวอย่างได้ไหมพี่
เรานั่งลงพี่แล้วก็พูดคุยกับเขาครับ ไม่ตอบพี่
เงียบเลย
มันไม่ตอบอ่ะ
อาจจะเป็นภาษาที่ไม่ถูกต้องอาจจะต้องเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ มาถูกอันนี้ถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ด้วย
อันนี้ไม่ถูก
ไอ้นี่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 มา
อันนี้ไม่ถูก
หรือว่าเราอาจจะต้อง
อันนี้อาจจะเป็นภาษาหมูทางโซนเหนือหน่อย
โซนเหนือหน่อยเหรออันนี้ยาวไปหน่อยเหรอ พี่กับดักระเบิดเต็มเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าพอขี้มันก็กลายเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับอันนี้มันคือ
นี่พี่ ใช่ครับสะอาดพี่เพราะว่าเขากินผลไม้ครับ
อันนี้ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
อุดอุด
โอ๊ตนี่อะไรอ่ะ
มันไม่สนใจเราเลยพี่
นี่มันไม่เห็น
แต่เรียกไปเรียกมานี่ก็รู้สึกแบบเหมือนเรียกพ่อตัวเองเหมือนกันนะ
ทุกคนผมล่อได้ตัวหนึ่งแล้ว
จริงเหรอพี่
พ่อผมชื่ออู๊ด
เอาละครับ
นี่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 
อันนี้รู้ทั้งประเทศแล้วเนี่ย
นี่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 
เฮ้ยอันนี้รอได้แล้วตัวหนึ่ง
มันมีตัวหนึ่งข้างนอกอ่ะผมชอบมากมันเดินมาหาผมอะ
ชื่อฟลอเรนติโน่ป่ะพี่
น่าจะอุ๊ย ใช่ครับฟอเรนติโน
หรือว่าเราจะเอาแผนสำรองพี่
ยังไงครับ
ทำไงดีครับ
แผนสำรองคือการใช้ความเร็วครับ
เฮ้ยวิ่งไล่จับเลยเหรอ
วิ่งจับเลยมา
ใช่พี่ถ้าเรามีเป้าสักตัวหนึ่งแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนนี่ไงเอาตัวนี้ไหมเฮ้ยเอาตัวนี้ไหมไอ้นี้
ลุง ไอตัวนี้มันดูอ่อนแอดี
เฮ้ยตัวนี้แหละ
มันดูอ่อนแอ เฮ้ยน้องเชื่องอยู่น้องเชื่องอยู่จับง่ายพี่จับง่ายพี่
ว้าย
เอาเราไปช่วยจับดีตัวนั้นน่ะ
ไม่ฟลอเรนมันน่ารักจังเลยอ่ะ
เออมันน่ารัก แรงมันเยอะ
เดินหนีแรงเยอะนะ
แรงมันเยอะมาก
ปะเลนลูก
ใครบอกว่าหมูป่าแรงน้อยไม่จริง
ปะเลน
นี่ไง
คนเนี่ย
อึ๊บ
โอ้ยโอ้
โอ้โหแรงเยอะมาก
ย มันต้องอุ้มจากตูดปะ
พี่โน่อ่ะพี่โน่ผมถือให้
ผมลองดูพี่ขอบคุณครับพี่ฟลอเรนมาแล้วลูก โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงพี่ เบลล่มเลยพี่
พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว
กลัว
แล้วมันนั่งกินขี้อยู่
กลัว เหรอ ใช่พี่ไปกินขี้เขาทำไมลูก ฟอเรนฉี่แตกกับลูก
จังหวะนี้แหละกำลังขี่เลยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เมื่อกี้กูไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้คือฟอเรนป่ะพี่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ยูเอร้องขี้แตกเลยเหรอพี่เมื่อกี้
ขี้แตกเลยไหม
ใหม่ๆเลยพี่
ขี้มันเป็นผักเป็นปุ๋ยไงเพราะว่า
เป็นปุ๋ยได้
ส่วนน้องกินแต่ผลไม้ไม่มีอะไรจับ
อะไรนะ
จับ
ได้พี่
ไม่เอา พี่ก็จับให้ดูหน่อยเร็ว
จับสิละเกียดอะไรล่ะ
แล้วจะมาจับทำไม พี่เราจับให้ดูหน่อยเร็วผมดูรายการพี่มาพี่ไม่เคยกลัวอะไรเลยอะ
ไม่แต่แล้วผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งพี่
กลัวอะไรครับ
กลัวขี้หมูป่าครับ
อ๋อ
จับได้พี่มันสะอาด
อุ้ย
แล้วโน่กินได้ด้วย
โอ้ยแค่จับก็เหนื่อยแล้วไม่เป็นไรพี่มันสะอาด
นะครับแล้วเดี๋ยวเรา
น้ำตาไหล
ก็สะอาดไม่ได้แปลว่าไม่เหม็นไง
ใช่พี่มันสะอาดครับแต่มัน
โอ้โหชัดเจน
เราโดนพี่กลิ่นติดไว้พี่
ทุกคนเดี๋ยวจะไปวิ่งจับหมูป่าก่อนนะฮะ
ภารกิจ
ผมไม่เชื่อ
3 คนต้องช่วยกันจับให้ได้1 ตัว
ต้องจับให้ได้1 ตัว แล้วพี่ไปดมทำไม มันแสบเข้าไปในก้านสมอง
อ่ะพี่เหลือพี่คนเดียวแล้ว
เดี๋ยวเราจะดมแบบหมูนะฮะ
เล่นขี้แล้วพี่
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
พี่มันแสบเข้าไปในก้านสมองแล้วยังติดอยู่เลยเนี่ยตอนนี้
ไปทำภารกิจกันเลย
ทำภารกิจกันดีกว่าครับ
Let's go
พี่ตัวนี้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 ฮะหมูอยู่นู่นพี่ ไอตัวนู้นพี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ล้อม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 เดี๋ยวผมล้อมให้พี่ผมไล่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ โอ้ยโคตรเร็วโคตรเร็วพี่ มันเหมือนเราไปเหยียบขี้แล้วขี้มันแตกแล้วกลิ่นมันคุ้งอะ ข้างในเป็นกับดัก ต้องสู้มันพี่ ไปครับ ไปพี่ ตัวนี้พี่ตัวนี้พี่ฟอเรนฟอเรน
พี่ต้องหลอกมันอย่างนี้ว่าเราจะพาไปเลเซอร์
เราจะพาไปเลเซอร์ขนนะลูกนะ
ใช่เราจะพาไปเลเซอร์ขน
พี่
พี่ได้เลย
ได้พร้อมกันเลย
เอาไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่หมา พี่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ครับเมื่อกี้เราบอกว่าจะพาไปเลเซอร์
ใช่พี่
ที่ไหนพี่
กังนำคลินิกครับ
ได้เลย
ได้เลยครับพี่
ตั้งนานจับไม่ได้
ตั้งนานจับไม่ได้แค่บอกว่าจะพาไปเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิก
เฮ้ยแล้วไอตัวนี้ อันนี้ใช่ฟอร์เรนไหม
อุ้มได้เลยใช่พี่
แล้วนิ่งเลย
โหมันนิ่งเลยว่ะ
นิ่งกิ๊บเลยอะ
แล้วนิ่งเลย
เรียบร้อยครับพี่เราได้หมูป่ามาแล้วครับผม
เจ้าของเขาอยู่ตรงนั้นแต่เดี๋ยวมันโดนกูกินแน่โอ้
เจ้าของอยู่ตรงนั้นนี่
เอ้
ยน่ารักจังเลยลูก
ยน่ารักจังเลยล
เฮ้ยู
ก
เคยกินหมูป่ากันไหมพี่
เคยครับ
ผมก็เคยครับแต่ว่าน่าจะนานมาแล้วครับ
ไอหมูป่าเนี่ยเขาจะมีเนี่ยลายๆขนเนี่ยดำๆแข็งๆนะพี่
แข็งๆดำๆอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเพราะว่านั้นมันปล่อยน้องก่อนดีกว่า
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
แต่เอาจริงๆแล้วนะครับพี่ขนมันเยอะมากๆเลยนะ
ไปถึงหมูแล้วครับ
หมายถึงผมเนี่ยพี่ <laughs> ไม่ใช่ผมจะไม่มีขนได้ยังไงครับผมก็ได้เมื่อผมไปกังนำมาแล้วพี่
นี่พี่ไปถึงเกาหลีเลยเหรอครับ
กังนำอุดรเนี่ยพี่
อ๋อ
เราจะไปทำไมตั้งไกลครับผมนะครับไปที่กังนำคลินิกก็จบแล้ว
เอ
อ๋อการทำคลินิกนี่เองผมว่าแล้วพูดเรื่องขนมาตั้งนาน
้ย นี่ถ้าพูดถึงเรื่องขนเนี่ยเราต้องนึกถึงที่นี่เลยครับกังนัมคลินิก
จริงพี่สังเกตรายการไหนก็ได้ครับที่พูดถึงเรื่องขนครับผมก็ต้องเป็นกังนำคลินิกมาแน่นอนครับ
ต้องนึกถึงกำนันคลินิกจริงๆนะทั้งเรื่องเครื่องเลเซอร์แล้วก็เรื่องที่เขาบริการเนี่ยเขาบริการดีและใส่ใจมากๆ
ไอ้นี้ไปที่โปรแกรมที่ชื่อว่า Long Pulse ND Yax นี่ถ้านึกถึงชื่อนี้ต้องนึกถึงกังนัมคลินิกแล้ว
จริงๆผมเนี่ยเคยไปทำมาแล้วพี่ผมชอบมากครับพี่ก็คือใช้คำว่าผมลืมอุปกรณ์แบบกำจัดขนแบบธรรมดาไปเลยอะ
ครับ ไม่ต้องถอดแล้ว
ใช่ครับตั้งแต่มาเจอเครื่อง Long Pulse ND YAG นี่ก็คือใช้คำว่ามันต่างกันจริงๆอะทั้งความรู้สึกแล้วก็เรื่องผลลัพธ์เนี่ยที่ไปได้มาก็เรียบเนียนพี่
จริงๆก็คือต้องบอกว่าเห็นคนดังเขาไปทำมาเยอะมากแล้วคือถ้าใครยังไม่เคยลองนะผมแนะนำเลยว่าต้องลองมันมีไอ้ที่เครื่องเย็นๆที่มันช่วยทำให้เราไม่เจ็บด้วยใช่ไหมพี่
โอ้ใช่พี่มันเย็นสบายมากแป๊บเดียวเนี่ยก็เสร็จแล้วในความรู้สึกผมนะมันดีตรงที่พอเรามาทำเสร็จแล้วอ่ะไอ้ขนเนี่ยมันเกิดขึ้นช้าลงขนที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นขนที่แบบบางๆอ่อนๆใช่พี่
บางเล็กลง
ใครไม่เห็นภาพ
ครับพี่ <laughs> โอ้โหอย่างนี้เลย
ได้ยินหลายคนพูดนะบางทีเนี่ยไม่เจ็บเลยด้วยอันนี้จริงปะ
ไม่เลยพี่นี่ผมพูดจริงๆนะเอาแบบความรู้สึกจริงๆเลยพี่
ครับพี่ยังไงครับ
โดนหมูวิ่งชนยังเจ็บกว่า
แต่มันเจ็บจริงนะแรงลุมเยอะ
อุ้ย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับผมกลัวคนฟังเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันจะเจ็บแน่นอนเลเซอร์ถึงรากขนอะไรเงี้ยคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมตอนเลเซอร์นั้นอ่ะผมเกือบหลับเลยนะครับผมมันสบายนะฮะชิลมากทำโดยผู้ชำนาญการด้วยชอบแล้วก็ฟินสุดๆครับพี่มันทำลายถึงรากขนเนี่ยมากกว่าพวกอุปกรณ์กำจัดขนแบบทั่วไปนะครับผมทำให้ขนถูกทำลายแบบตรงจุดนะฮะซึ่งไม่ทำให้เกิดหนังไก่ตามมาแน่นอนครับ
ครับ แต่ได้ยินมาว่าเครื่องเลเซอร์เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะพี่อู
เครื่องเลเซอร์2,500,000ครับพี่จะพูดแบบนี้ใช่ไหม
เอ้ยมีอะไรอีกครับพี่
เครื่องเลเซอร์เนี่ยเขาได้รับอนุญาตนะครับผมนำเข้าจากอย.เรียบร้อยครับผมมั่นใจทั้งความสบายตอนทำหรือความสบายใจหลังทำ
เฮ้ยแต่ว่าผมได้ยินมาว่าที่เนี่ยเขาให้ทำฟรีตั้งแต่ครั้งแรกนี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ให้ทำฟรีแต่ครั้งแรกก็เพียงแค่ว่าคุณ add ไลน์นะครับผมไปที่แอดกังนำคลินิกนะฮะเฉพาะลูกค้าใหม่นะครับผมทักไปขอลองกันได้แบบฟรีๆนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่31ธันวาคมสิ้นปีนี้แล้วนะจ๊ะ
ตั้งแต่วันนี้
เอางี้เดี๋ยวขอเรียกฟลอเรนติโน่ลูกมานี่มาเขาให้ทำฟรีเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวเอาหมูไปลองเลเซอร์ขนเลยดีกว่า
เฮ้ย ได้พี่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราพาน้องหมูไปเลย
แถวนี้มันมีด้วยเหรอพี่
โอ้โหพี่คลินิกเขามีถึง40สาขาทั่วประเทศ
โอ้โห
นะผมให้เลือกได้เลยครับอยากไปบริการที่ไหนครับผม
เห็นว่ามีเกือบทุกเซ็นทรัลและทุกๆเดอะมอลล์เลยนะ
พูดวันนี้ก็ไม่หมดพี่เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอนี้ให้เลยแล้วกันครับผม
นี่โอ้โหเยอะไปหมด
แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าจะมีขายคอร์สนะครับผมที่เนี้ยเขาไปลองฟรีเพราะว่าเขาอยากให้ทุกท่านเนี่ยติดใจแล้วก็สมัครใจมาทำซ้ำนะครับผมไม่มีเลยนะครับการ hard sell อะไรเงี้ยครับไม่บังคับลูกค้าแน่นอน ถ้ากลัวก็แค่เดินไปหยิบคาถานางฟ้าพี่มาถือไว้นะครับผมแล้วก็จะไม่มีใครเข้ามากวนคุณได้อีกเลยนะครับ
เราถือเข้ามาเนี่ยไม่มีใครคุยกับคุณเลยนะคุณเหมือนเป็นสูญญากาศอะ
ไม่แน่นะพี่เผื่อวันไหนเราแบบไปที่กังนัมคลินิกแล้วเราไปเจอกันอะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้
เอ้ยแต่ถ้าคุณไปกังนัมคลินิกบางทีคุณอาจจะบังเอิญเจอคนดังก็ได้หรือบางทีสักวันเนี่ยคุณอาจจะเจอเรานั่งอยู่ด้วยก็ได้นะครับ
เอ้ยจริงผมยังเห็นตามโซเชียลเลยนะคนดังเขาทำที่นี่กันเยอะมาก
ครับผม
ไป let's go ดีกว่าเราไปทำหมูกันดีกว่าครับ
เราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผม
ครับผมไปทำกับข้าวเขาอยากกินข้าวแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลาทำกับข้าวกันพี่ถ้าเราเหนื่อยเสร็จอะปุ๊บแล้วเราได้กินอะไรที่มันอร่อยๆอะมันเหมือนมันการแบบเป็นการ refresh ตัวเองใช่พี่
เติมพลัง
ซึ่งวันนี้ที่เราไปจับฟลอเรนติโน่เราก็นอนอยู่นั้นเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้เลเซอร์เนี่ยดูดิ
เวลาเขาแบบกำจัดขนพวกนี้พี่เขาก็จะแบบเอาน้ำร้อนมาเทใส่หมูแล้วก็ขูดเลยมันก็จะเหลือพวกรากขนพี่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เหลือรากขนดำๆพวกนี้เราก็ต้องใช้เครื่อง
ครับ ครับ
Long Pulse Nd:YAG
ใช่
ของกังนัมคลินิกครับพี่ให้หมูของตัวเองนะครับ add ไลน์มาที่แอดกังนัมคลินิกนะครับผมนะ
ไม่ใช่ให้เขาเองกันแหละพี่
ให้เขาให้เจ้าของอ่ะเรามาทำอาหารกันดีกว่า
ทำอาหารกันดีกว่าพี่
ว่าแต่วันนี้พี่จะทำเมนูอะไรครับ
ดูจากเครื่องวันนี้แล้วผมว่าต้องเป็นผัดเผ็ดแน่นอน
มีครับพี่
อันนี้
เครื่องทำพริกแกง
รู้สคริปต์ไปเลย
ไม่มันจริงๆนี่คือเครื่องทำผัดเผ็ดหมดเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วหมูป่าพี่เขาค่อนข้างมีกลิ่นเฉพาะตัว
ครับ
คือบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นของเขาไปเลยเขาก็เลยต้องใช่พี่เนี่ยกลิ่นเหมือนผมเนี่ยอุ้มน้องฟอเรนมา <laughs> มาเดี๋ยวเริ่มต้น
เราจะพี่อยากผมเป็นลูกมือพี่เองเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะเชี่ยวชาญในการทำอาหารแต่ผมเชื่อได้เลยว่าพี่มีความรู้เยอะกว่าผมแน่นอน
ได้ครับพี่ใครใช้มีดเก่งพี่
นี่เลย
เดี๋ยวผมให้พี่ตำเครื่องเฮ้ยแค่จับมีดก็เรียบร้อยแล้วพี่
อุ้ย
ดูเก่งนะฮะ
ใช่
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมให้พี่ตำเครื่องผัดก็ได้พริกสดครับ
แล้ว
พริกสดครับ
เขาชอบกินเผ็ด
ใช่พริกสดส่วนเราก็จะ
ตำหมูแล้วฮะ
ใช่พี่เราจะตำหมู <laughs> เราหั่นแล้วก็เอาแค่แบบบางๆอย่างนี้พี่นี่
บางมากเลยนะฮะ
ใช่ครับบางๆอย่างนี้เพราะเวลาเคี้ยวหมูป่าเขาหนังเขาค่อนข้างมี
เหนียวมากระวัง
อ๋อ
ไม่หั่นหนามาก
มือนะพี่ระวังนิ้วนะ
แต่พี่ดูหั่นเก่งนะ
แล้วแต่คน
ใช่เขาใช้ข้อนี่พี่มันจะไม่โดนนิ้ว
เวลาจับมีดพี่ผมจะแนะนำพี่
ได
เวลาจับเนื้อพี่แล้วเอาขอบมีดตรงเนี้ยเฉียงออกไงพี่แล้วเอาสันมีดเงี้ยเช็ดกับนิ้วเราพอดีถ้าหั่นแบบเนี้ยคือไม่มีทางเข้านิ้วตัวเองแน่นอนไม่มีทางเข้า
้
นั่นไง
นั่นไง
ไม่ใช
อ๋อ่ดูลืมแคะขี้เล็บ
มุก
ลืมแค่ออกพี่เคยกินหมูป่ากันไหมพี่
เคยครับ
เคยพี่แต่ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเลยอะพี่
เพราะมันเหนียวครับ
หมูป่าเนี่ยมันจะมีขนที่เป็นแบบขนดำๆอยู่นะพี่
เลเซอร์ไม่เดี๋ยวพี่ต้องเลเซอร์แหละ
เพราะว่าแปลกๆมันเริ่มวนนะ เฮ้ยพี่มันน่ากลิ่นหอมแล้วอะแค่เนี้ยผมเป็นคนชอบตะไคร้ชอบอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนๆอะพี่ พี่เคยกินแกงไตปลาไหมครับ
สุดๆครับพี่ผมเป็นคนชอบอาหารใต้ผมรู้สึกว่าอาหารใต้เครื่องมันถึงพี่อะไรเงี้ยครับ
ของพี่เครื่องเท่าไหร่พี่กี่แรง
ของผมเป็น <coughs>
กี่ซีซี
2 เจโบครับพี่2 เจโบจูนพันมาครับ
สูงพันม้าโอ้โหพันม้าเลยครับ
โอ้โหจูนด้วย
ใช่พี่เดี๋ยวเราก็ถ้าพี่ตำเสร็จปุ๊บละเอียดเสร็จปุ๊บพี่ก็ตักใส่ถ้วยนี้เลยไปเลย
แล้วกระหญิงอะใส่ไหมพี่
ไก่หญิง ไก่หญิงคืออะไรพี่
กระชายโอ้ยผมเล่นมุกอะไรวะเนี่ย
ว้า
ว้ายตายแล้ว
ยกระชา ย อันนี้ก็เป็นผักขี้เสือกพี่
อ๋อสาระแหน่
ทำไมครับ
อันนั้นมันสะระแหน่ว้ายสะระแหน่
เอ๊ะ ว้า ย
ไอสอนคอยบอกอีสานได้บ่
เฮ้ยสำเนียงได้เลยนะพี่
เพราะว่าผมชอบร้องเพลงอีสานครับ
สำเนียงพี่แบบก็คือสำเนียงอีสานเลยนะ
พอได้อยู่
เป๊ะเลย
อยากว่าอีสานได้แต่ว่าบ่มีผู้ใดพาเว้า
ถ้าเกิดแบบหาคนพาเบาได้ก็เบาได้เลย
ใช่นะคนพาเว้าก็เว้าได้บ่มักเว้าคนเดียว
เบาได้เลย
บ่มักเบาคนเดียว
ชอบเว้ากับหมู่
แมนครับถ้าเบาคนเดียวแปลกครับนะเพราะต้องเบากับหมู่
นี่เขาเล่นภาพยนตร์กับผมนะ44สุขีนิรันดร์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ Don't worry
ทุกปัญหามีทางออก
ทุกปัญหามีทางออกนะครับโผล่มาแค่สั้นมันละสองคำแล้วก็หายไปเลย
ต้องไปดูเอาว่าผมมาส่งคำจริงหรือเปล่า
ละเอียดแล้วพี่
อันนี้คือเสร็จแล้วพี่อันนี้คือตักใส่นี้ได้เลยครับ
เสร็จแล้วครับ โหยสีแบบ
หูสีน่ากินมากเลย
นี่เอาไปผัดน้ำมันนี่น่าจะหอมแบบ
ใช่ผัดคล้ายๆแบบผัดเผ็ดแบบผัดเผ็ดอีสานเราจะไม่ใส่พริกแกงเราจะไม่ได้ใส่น้ำกะทิแต่เราจะผัดเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นผัดเผ็ดสด
ผัดเผ็ดสดที่
ใช่พี่
แห้งๆเลย
ใช่ครับพี่แห้งๆอะไรเงี้ย
มันจะถึง
มันจะถึงเครื่อง
ไหมพี่ นี่ผมต้องบอกว่าผมเป็นคนติดข้าวคั่วมากเลยนะเมนูที่ผมทำส่วนใหญ่ที่ผมทำผมลดความอ้วนสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแบบว่าข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลดมาอีกนิดนึง
ผมลดไม่ลงแล้วพี่ตอนนี้
มันแพ้นะมันแพ้ของอร่อย
ใช่พี่แพ้ลดปุ๊บนี่คือแบบเรียบร้อยครับช็อกเพราะนั้นเข้าโรงพยาบาลเกือบ6 วันอะ
ทำไมฮะ
อุ้ยทำอะไรพี่
รถชนพี่
ไม่ได้เกี่ยวกับกินอะไรออกกำลัง
อ๋อ ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เลยไม่เลยพี่
ว่ายน้ำดีกว่าวะกลับแล้ว
พูดทำไมเนี่ย ฮะ
อันนี้ได้แล้วพี่เครื่องแกงเสร็จแล้ว
ตั้งหนึ่งพี่เดี๋ยวมันมีให้ละเอียดนิดนึง
อ๋อจะบอกว่าพี่ทำไม่ละเอียด ทั้งที่พี่เซรันบอกว่าได้แล้วแต่ว่าจะเอาไปโชว์ขิงว่าเอ้ยผมทำได้ละเอียดกว่า
อ่ะไม่ใช่มันมีเห็น
ชัดๆเลยเมื่อกี้ผมเสียใจพี่เซรังผมทำไม่ดีทำอะไรก็ทำไม่ดี
ไม่เป็นไรพี่ทุกอย่างคือพี่ทำดีแล้วครับพี่แต่เราแค่อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดในสายตาเขา
หุ้ยคมเพลงต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้
ไหนไม่แหลกตรงไหน
ไม่ถึงเครื่องเหรอพี่
ใจกูอะ
จนไม่เห็นกับตาจนพระใจมาเจ็บความรักก็เหมือนหมูป่าแต่ถ้าเธออาหาหาหาแสดงว่าเธอยังง่วงอยู่
แต่จริงจะบอกว่าความรักก็เหมือนหมูป่าไม่ต้องรีบหาเดี๋ยวมันก็มาเอง
ความรักก็เหมือนพริกแกงแต่ถ้าเธออยากได้แฟน ก็ไปซื้อนะครับผมที่เครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนั้นมันพัดลม
โหอันแรกเลยนะแกงกับแฟนอันที่สองคือไปซื้อเองคุณครูไม่ให้ผ่านเอาใหม่หาใหม่ แล้วตอนนี้คือเซหลังอะมือสับแต่หัวคิดอยู่
ใช่พี่กำลังนั่งนึกอยู่ นั่นแหละคิดกันหมดเลยทีนี้
ความรักก็เหมือนตะไคร้ถ้าเธออยากข้างใครก็มาหาพี่สิจ๊ะ
ความรักก็เหมือนใบมะกรูดแต่ถ้าอยากเลเซอร์ขนตูดไปที่กระนำคลินิกได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆนะผมอยากเลเซอร์ก้นมาก
พอใจอย่างไร พี่ดูง่ามผมไหม
โอ้ย
มาเรียบร้อยละเอียด
ผมกำลังนั่งนึกอยู่ว่าผมต้องทำอะไรต่อ
เอาใส่นี่ไหมฮะ
เอาใส่ถ้วยไปเลยครับพี่อ๋อผมต้องหั่นหมูหมักเกลือไปก่อนเดี๋ยวพี่จะได้ย่างแล้วผมก็จะได้ผัดไปแล้วก็เราจะได้แบบเสร็จทีเดียวเลยอันนี้คือเราจะเอากลิ่นหมูป่าแบบ
ได้ หมู
100% เลย ชั้นไขมันหน่อย
กินหมูป่า 100% เนี่ยผมขอดมก่อนครับ
กลิ่นมันจะค่อนข้างใกล้ๆกับเป็ด
ผมไม่ได้กินอะไรเลยวะ
เอาเหรอไม่ได้กินอะไรเลยเหรอพี่
ไม่ได้กินอะไรเลยพี่หรือว่าผมดมขี้นั้นไปแล้วมันไม่
จริงเหรอ <laughs> ผมจมูกมีปัญหา
พี่ผมไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะจริงๆพี่อู๋ลองดมดูดิได้กินอะไรปะ
จริงเหรอ เราอาจจะไปดมขี้กันมาพี่เมื่อกี้มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้กลิ่นครับ ความรักก็เหมือนการเสียบไม้แต่ถ้าเธออย่าอีย้ายแสดงว่าเธอแต่ละแต่ละแต่ลายครับผมโหเก่ามากเลยใคร
ใหญ่ใหญ่แต่ละแต่ละแต่ละคือเนี่ยจำได้เพราะว่ามันมีทั้งในเครื่องเล่นหยอดเหรียญกับไอ้กดตริ้วตริ้วไฟไฟ
อะไรแต่ละแต่ลาย ที่มันกด
แล้วไม่เข้ากันเลยสมมุติเราซื้อของทหารมาใช่ป่ะไฟไฟอาย
พี่เคย
ไอ้ยาย
อียายกัน
ยาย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 
ในขณะเดียวกันที่เป็นของผู้หญิงที่เป็นสีชมพูบาร์บี้
ยังไง
ไฟไฟ พอพี่ขายยี้จนเลยเนี่ยดูผมใน2ชิ้นได้อย่างนี้เลย
ใช่พี่
ถ้าผมขายไม้นี้20 บาทและไม้นี้20 บาทใครรวย
ผมหยิบไม้นี้ก่อนเลย
คืนกำไรให้ลูกค้า
ไม้นี้เราทำกินกันเองไง
ใช่อันนี้ก็เหลืออะไรอีกวะ อุ้ยครบแล้วนี่
ครบแล้วเหรอพี่
หมดแล้วอ่ะละครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เราจะเริ่มทำอะไรก่อนครับเฮีย
เดี๋ยวตัวนี้ผมจะผัดเผ็ดก่อนพี่ผัดเผ็ดทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะย่างแล้วก็แกงไปพร้อมกันพี่
ใช่ผัดเผ็ดนี้เขามีบอกที่มานะพี่มันยิ่งผัดยิ่งเข้มข้น
ใช่
มันจะยิ่งเข้าเนื้อ
มันจะยิ่งเข้าเนื้ออันนี้น้ำมันที่เราใส่เราจะเอาไปล่อเครื่องแกงให้มันคายอโรมาออกมาพี่ ใช่ครับเนี่ยถ้าเราแบบร่อนน้ำมันแล้วก็น้ำมันมันไหลลงไปเลยทีเดียวแสดงว่าน้ำมันมันเริ่มร้อนละ
ร้อนแล้ว ลงได้เลยนี่แหละ
ใช่ครับลงได้เลยครับ
โหหอมเลยอ่ะ
หอมอ่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
ใช่ครับเนื้อลงไปผัดเลยครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ
สบาย
สู้ๆครับพี่
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมก็พอครับพี่
มากครับ
มาพี่มาแท็ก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 เลยผม
ไอ้นี้ด้วยดิโยกด้วยดิโยกเหมือนที่พี่เขาโยกอ่ะ เอาคนหน่อยแล้วมันไม่ทั่วแล้ว
แล้วลมก็พัดเข้ามานะ อ้วกไหมพี่
แท็ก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 พี่
ร้อนนะพี่ระวังนะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงเลยพี่
แต่ว่ากลิ่นหอมนะฮะ
อันนั้นเกลือนิดนึงนะครับพี่
ใส่เกลือนิดนึงเพื่อเพิ่มความแบบเข้มข้นเค็มเกลือเค็มซีอิ๊วเค็มน้ำปลาก็ไม่เหมือนกัน
ไม่
นี่เอา
อีก
เหมือนกันครับ
โรสดู
อุ้ยแต่ผักหกลงหมด
เอ้ย
อูน่ากินมากหอมมาก หอมไหมพี่ ยังไง
อุ้ยกินข้าวสวยนะพี่
ใช่พี่ ยังพี่
ยัง
อร่อยนะ
อร่อยเลยอร่อยเลย
อร่อยเลยครับชิมคำแรกหวานปุ๊บพอกลืนเข้าไปปุ๊บ
ถ้าใครถ้า
ได้รสเครื่อง
แล้วก็ทำพริกน้ำปลาพี่สักถ้วยหนึ่งแล้วก็แบบใครแบบชอบแบบเค็มๆเราค่อยตักพริก
ได้
ผมขอทำพริกน้ำปลาเอง
น้ำปลาใส่
ผมว่าได้เฮ้ยเดี๋ยวผมทำอันนี้ดีกว่าน้ำจิ้มแจ่ว
เฮ้ยได้พี่ EP นี้เป็น EP แรกที่ผมรู้สึกว่าสบายขึ้นมากๆเลยพี่
ทำไมปกติเขาไม่ช่วยพี่เลยเหรอฮะ
สูตรพี่นี่จะค่อยใส่เกลือใช่ไหมพี่ตอน
ใช่ครับเดี๋ยวเราโรยตอนนี้เลยพี่ ไม่ลงว่ะ หลังแคปะเนี่ยทำไมเยอะจังวะ เหมือนแบบเหมือนสวมวิญญาณความเป็นเชฟอะแล้วก็แบบไม่คุยอะไรกันเลยอะตอนนี้เราทำเหมือนแบบพ่อครัวภัตตาคารนะพี่ตอนนี้คือทำไปหลายเมนูไปพร้อมกันอะ
งานกลุ่มเหรอพี่ใช่ป่ะ
เหมือนงานเร่งอะพี่เหมือนกำลังต้องส่งทีสิทธิ์อาจารย์อะเดี๋ยวเราทำกับข้าวเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรามานั่งกินพร้อมกันครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ใส่เครื่องปรุงของแกงป่าก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะ
Let's go.
นี่คือเมนูจากหมูป่า เสร็จแล้ว
ลองชิมเลยพี่เอาอะไรก่อนครับ
เรามาไล่เรียงกันก่อนไหม
ได้พี่
เราต้องกินจากเบาที่สุดก่อนคือหมูย่าง
หมูย่างครับลองชิมเอาคนละไม้ก่อนเลยพี่
คนละไม้เลยอ่ะ
อะไรพี่
กินเปล่าๆแต่ไม่ได้หมักกับรสชาติเป็นไง
นุ่มนะมันหอมอ่ะ
มันจะกลิ่นเขาจะยังอยู่พี่
เนี่ยจกอย่างเงี้ย
เราย่างเพิ่มไหมพี่
อร่อย
บ้
บ้าไปแล้วให้ภาพมันเล่าเหอะว่ามันแบบ
ถูกต้องทุกอย่างอยากอยู่กับเซียนหรั่งตลอดไป
เราอยู่ด้วยกันสักเดือนนี้เราอ้วนเลยนะพี่
ตั้งเตาไหมพี่
ทำไมพี่ย่างเหร
ย่างเพิ่ม
ย่างเพิ่ม
อร่อยว่ะ
ย่างแบบบ้านๆอ่ะความอันนี้ของเนื้อมันจะไม่หายพี่คือมันจะยังมีกลิ่นของเขามันจะยังมีรสชาติของเขาอะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะมาเน้นที่น้ำจิ้มเราอ่ะจะอร่อย
ปกติผมไม่กินข้าวทุกคนทราบ
เป็นไงบ้างครับพี่
อร่อย
ที่เราได้อุตส่าห์แบบไปอุ้มน้องฟอเรน
แล้วก็เอามาทอด
แล้วก็เอาน้องฟอเรนมาทอด
คือเอาจริงนะผมพูดตรงนี้เลยพี่ผมไม่กินหมูป่าเพราะมันเหนียว มันเหนียวไม่พอมันสาบแต่วันนี้คือมันล้างภาพทั้งหมดเลยผมว่าเราตั้งเตาเลยนะพี่
ตั้งเตาย่างรอเลย
อร่อยจริงมีหมูป่าเลยนี่
มีเหรอพี่
ผมอยากกินอีกอ่ะ
เดี๋ยวผมย่างให้
พี่มันก็มีความสุขอ่ะ ขอบคุณมากพี่
รักพี่ครับขอบคุณที่พี่มาพี่
ขอบคุณมากเลยพี่โคตรอร่อยอ่ะ
พี่รู้ป่ะผมไม่ได้กินเยอะแบบนั้นว่ะ
ผมไม่เห็นบ้าพี่ผมกินข้าวอร่อยแบบนี้มานาน
กินสภาพไม่เหลือความเป็นพระองค์พระเอกดารงดาราเลย
อาหารมันจะอร่อยได้มันต้องประกอบอยู่กับองค์ประกอบ3อย่างพี่
อันแรก
หนึ่งรสชาติที่ดีครับ
สองครับ
บรรยากาศครับ
สามครับ
ผู้คนที่เรากินด้วยพี่
แล้ววันนี้ครบหมดแล้วหมูก็คือเลเซอร์มาแล้วด้วย
หมูเลเซอร์มาด้วย หมูก็เป็นหมูกังนำคลินิก
ความรู้สึกหน่อย ที่ถูกชวนมารายการในวันนี้
เผ็ดครับรู้สึก เอ้ยไม่ใช่ตอนแรกรู้สึกว่าเอ้ยมันต้อง เหนื่อยแต่สนุกแน่ๆเลยแต่ว่าจับหมูป่ากลายเป็นว่าหมูป่า friendly มากก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแต่ว่าที่กว่านั้นคือจะทำหมูป่ากินเนี่ยแหละที่ตั้งตารอเพราะว่านึกภาพไม่ออกว่าเมนูมันจะเป็นยังไงแล้วจะอร่อยไหมถูกปากเราหรือเปล่าแต่ว่านี่แหละฮะอย่างที่เห็น
แซ่บอีหลีเด้อ
อร่อยจริง
อร่อย
คือผมมีความสุขนะคือปกติอะผมอะชอบทำอาหารมากแล้วกับการที่แบบทำกับข้าวกินคนเดียวกับทำกับข้าวกินกับคนอื่นกับเพื่อนอะมันต่างกันมากเลยแล้ววันนี้เราได้ทำกับข้าวกันทั้ง3คนอะมีความสุขมากสนุกมากแบบชอบอยากมาอีกครับ
ขอบคุณพี่มาก
โอ้ยผมต้องขอบคุณพี่โน่ด้วยครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมไหว้แป๊บนึงนะพี่
ก่อนจากลานะครับผมก็ต้องขออำนวยอวยชัยนะครับผมขอขอบคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้สิ่งศักดิ์ที่ปกปักรักษารักที่แห่งนี้นะครับผมจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีผิวสวยที่เรียบเนียนขอให้มีรักแร้ที่เรียบเนียนสุดท้ายนี้ถ้าเกิดนึกถึงเรื่องคนนะครับผมนึกถึงกังนำคลินิกสาธุขอย้ำนะครับโปรโมชั่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมลูกค้าใหม่ครับเพียงแค่ add ไลน์ไปที่แอดกังนำคลินิกนะครับผมทักไปขอเลเซอร์ขนรักแร้ได้ฟรีเลยนะครับโปรนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคมนี้แล้วนะจ๊ะ
ครับผมนี่จบสวยเพราะ
ที่กังนำคลินิก
ใครๆก็หล่อ
ใครๆก็สวย
ได้ครับผม
เย้
ผมมีอะไรจะพูดให้ฟังพี่
ยังไงครับ อุ๊ย
เป็นจังหวะตด
พี่ให้ผมดมขี้เมื่อกี้ก็พอแล้วไม่ต้องให้ผมดมตดพี่
จังหวะแร
ผมเจอกับอะไรวะเนี่ย
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากช่องช่องวันเพลย์กราวด์นะครับผมไปเลยฮะทางซ้ายนี่ครับ
นี่
ไปดูเลยครับ ไปดูเลยครับ
นี่เอาทุกคนมากินข้าวทุกคน
ทุกคนครับพี่มาทุกคน
ไปดูเสร็จขึ้นมากินข้าวด้วยกันครับ